บทแนะนำหนังสือ เมื่อแมวที่บ้านคุณผันตัวมาเป็นไลฟ์โค้ช How to Live Like Your Cat หากคุณเคยรู้สึกว่าชีวิตเต็มไปด้วยความเครียด กดดันจากสังคมและคาดหวังจากคนรอบข้างจนลืมใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง หนังสือเล่มนี้อาจช่วยให้คุณ พบมุมมองใหม่ในการดำเนินชีวิตผ่านตัวอย่างจากสัตว์ที่อาจดูเหมือนธรรมดา แต่มีปรัชญาการใช้ชีวิตที่ลึกซึ้งเกินคาด แมว สเตฟาน กานีผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ ได้สังเกตพฤติกรรมของแมวที่บ้านตัวเอง และพบว่ามันมีวิธีใช้ชีวิตที่เรียบง่าย แต่น่าอิจฉามันทำในสิ่งที่ต้องการไม่สนใจเสียงวิจารณ์ ไม่พยายามเอาใจใครและรู้จักดูแลตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วเราล่ะ ทำไมเราต้องฝืนตัวเองเพื่อทำให้ทุกคนพอใจ ทำไมเราถึงกลัวการอยู่คนเดียว ทำไมเราถึงไม่สามารถใช้ชีวิตแบบแมวได้ หนังสือเล่มนี้จะพาคุณไปรู้จักกับ 10 บทเรียนสำคัญ ที่ช่วยให้เราเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้น ลดความเครียดปล่อยวางจากสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และค้นพบว่าความสุขอาจเรียบง่ายกว่าที่เราคิด แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเรียนรู้วิธีใช้ชีวิตในแบบแมวหรือยัง 10 ข้อคิดจากหนังสือ เมื่อแมวที่บ้านคุณผันตัวมาเป็นไลฟ์โค้ช 1. ใช้ชีวิตให้เรียบง่าย Keep life simple แมวไม่ต้องการอะไรมากมายเพื่อมีความสุข แค่ได้นอนอาบแดดกินอิ่ม และเล่นกับของที่ชอบก็เพียงพอแล้ว เราเองก็สามารถลดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต แล้วให้เวลากับสิ่งที่ทำให้เราสบายใจจริงๆ 2. รู้จักคุณค่าของตัวเอง Know your worth แมวมีความมั่นใจในตัวเองไม่ต้องการการยอมรับจากใคร และไม่พยายามเปลี่ยนตัวเองให้ถูกใจคนอื่น จงมั่นใจในตัวเองไม่ต้องพยายามเป็นในสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง และไม่ต้องให้ใครมากำหนดคุณค่าในตัวเรา 3. พักผ่อนให้เพียงพอ Rest is power แมวใช้เวลากว่า 70% ของชีวิตไปกับการพักผ่อนและนอนหลับ เพราะมันรู้ว่าการพักผ่อนที่ดีทำให้มันมีพลังในการใช้ชีวิต พักผ่อนให้พอฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ อย่าฝืนตัวเองจนหมดแรงเพราะเราไม่ใช่เครื่องจักร 4. เป็นตัวของตัวเอง Be yourself unapologetically แมวไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับมัน มันแค่เป็นตัวเองโดยธรรมชาติ ใช้ชีวิตในแบบที่เราเป็นอย่ากลัวการถูกตัดสิน อย่าฝืนตัวเองเพื่อเอาใจคนอื่น 5. ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน Life in the moment แมวไม่กังวลถึงอนาคตไม่เสียใจเรื่องในอดีต แต่มันสนใจแค่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าตอนนี้ อยู่กับปัจจุบันให้เต็มที่ หยุดคิดมากเกี่ยวกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วสนุกกับสิ่งที่มีในตอนนี้ 6. กล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ต้องการ Say no when necessary แมวไม่ลังเลที่จะเดินหนีเมื่อไม่ชอบอะไร มันไม่ฝืนตัวเองเพื่อเอาใจใคร เราควรกล้าปฏิเสธสิ่งที่ทำให้เราไม่มีความสุข เลือกสิ่งที่ดีต่อใจและไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นพอใจ 7. รู้จักดูแลตัวเอง Self care is a priority แมวใช้เวลาทำความสะอาดตัวเองทุกวัน เพราะมันรู้ว่าการดูแลตัวเองสำคัญ รักและดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตใจ อย่าละเลยสุขภาพของตัวเองเพียงเพราะต้องการทำงานหนัก 8. รู้จักสนุกกับสิ่งเล็กๆ Find joy in small things แมวเล่นกับกล่องกระดาษลูกบอลหรือเงาตัวเอง มันหาเรื่องสนุกจากสิ่งง่ายๆ รอบตัว ความสุขไม่จำเป็นต้องมาจากสิ่งใหญ่ๆ แต่สามารถพบได้จากสิ่งเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน 9. ตั้งขอบเขตให้ตัวเอง Set your boundaries แมวรู้จักอาณาเขตของมันและไม่ยอมให้ใครมาละเมิด ถ้ามันไม่ต้องการให้จับหรือกอดมันก็จะเดินหนี ตั้งขอบเขตในความสัมพันธ์รู้ว่าอะไรที่เรายอมรับได้และไม่ได้ อย่าปล่อยให้ใครมาละเมิดพื้นที่ส่วนตัวของเรา 10. มีอิสระในแบบของตัวเอง Freedom is happiness แมวรักอิสระมันเลือกที่จะไปไหนทำอะไรตามที่มันต้องการ อย่าให้ชีวิตถูกกำหนดโดยสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง ใช้ชีวิตในแบบที่เราเลือกเอง เพราะความสุขที่แท้จริงมาจากการที่เราได้เป็นตัวของตัวเอง สรุป แมวอาจดูเหมือนสัตว์ที่ไม่สนใจอะไร แต่จริงๆ แล้วมันมีวิธีใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและมีความสุข บางครั้ง การใช้ชีวิตให้เหมือนแมว อาจทำให้เรามีความสุขมากขึ้นกว่าที่คิด